เอาพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับเอากับบรรยากาศเศร้าๆมื้อนี้นะครับขออนุญาตแต่งตัวบ่สุภาพบ่สุภาพจังมือดอกข่อย
ค่ะ
<laughs> บ่บ่สุมือ
สุภาพหลาย
เจ้าของแต่งตัวสุภาพเจ้
อันนี้ก็คือการจัดส่งบ่ค่ะ
นะครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับนำส่งรถบรรทุกนะครับ Isuzu NPR
ตัวนี้นะคะเนาะ
นะครับ NPR นะครับให้กับพี่กับน้องชาวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับกับบรรยากาศเศร้าๆนะครับหนาอู้ของเฮานะครับพี่น้อง
สีมืดๆจักหน่อย ค่ะนี่เนาะ
นะครับครับตัวนี้นะครับตัว NPR 115 ตัวนี้นะครับส่งที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ
ค่ะ
นะครับครับนี่นะครับทั้งนี้นะครับพี่น้อง
อ่า
นะครับครับ นะครับจากท้ายพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับเฮาสิขึ้นสไลด์นะครับรอรับหน้าบ้านได้เลยได้เด้อ
อ้าว ค่ะค่ะ
นะครับพี่น้องนะครับจะขออนุญาตบาดคำนะครับ นำส่งที่อำเภอภูเขียวนะครับข้างๆกับโรงงานน้ำตาลภูเขียว
เออเออเออ
นะครับข้างกับโรงงานน้ำตาลภูเขียวนะครับไอ้พีกะทางอำเภอภูเขียวกะรอรับได้เลยครับพี่น้อง
จ้า พี่น้อง เตรียมไปให้ไปหน้าเนาะค่ะเนาะ จ้า อ่ะ
นะครับกับบรรยากาศตอนนี้เฮากะ
เอาเตรียมตัวขึ้นสไลด์เลยปะ
เอาเตรียมตัวแล้วเฮาเอาทีมงาน ทางเดินเหมือนทีมงานก็ได้เอา
นี่ละ
มานะครับอีกไอ้หนึ่งนะครับยอดรักเสนาฤทธิ์เกี้ยงว่าท่านได้เห็นส่วนล้อเนาะทีมงานกูดิเนาะ
ปลายอดปลายอดรักแห่งอำเภอกุดลังนะคะเนาะ
มาไกลได้มือนี้นะครับทีมงานเฮากะ แจกสารโมไปทัวร์นะครับอีกข้างหนึ่งกับน้ำทรงที่ขอนแก่นนะครับอีกทีมหนึ่งกะ
จ้า พี่น้องทาง
รถสไลด์ห้องมากกว่าท่านกะสิให้น้องเขาขับส่งทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอีกขั้นหนึ่ง
พี่น้องทางภูเขียวกะรอรับอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะเนาะคันนี้เนาะ
นะครับเอาสลับขั้นนี้เอาขึ้นสไลด์ไปก่อน
อ่ะ ค่ะค่ะเอาพ่อ ทีมงานไป ไอ้สไลด์ลงมาไหมลูกไป ทีมงานผู้เบาไทยบ้านนะคะเนาะ <laughs> ทีมงานผู้เบาไทยบ้านกำลังจะเขาเป็นเจ้าของรถสไลด์ค่ะคันนี้ ยางเอาเหาะเอาเหาะไปนี่แหละ <laughs> อ่ะถอยเข้ามาก่อนนะคะเนาะ ถอยเหรอ อ๋อไปหันไปหัน อยากไปน้อยนึงนะคะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องทางอำเภอภูเขียวนะคะจะรอหลับอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะเด้อ คือว่าเพิ่นบ่สะดวกมารับเองเฮาก็มีบริการจัดส่งให้นะคะเนาะ นี่จ้ะ
ได้เลย เดี๋ยวครับ
<laughs>
ซ้ายมาหน่อยเดียว ลงเลยลงเลย ลงเลย ต้องหาแล้วหมุนหล่อเนี่ย หมุนหล่อ หล่อ หล่อ ติดเลยมาเนี่ย ยังติดติดเลยมา กดปัก
ข้าวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะเตรียมจะส่ง พี่น้องทางชัยภูมิแล้ว
ติดแล้วก็ติดอันนั้นปั๊บ
นะคะ
เอาเดินทางแท้ ติดเลย